ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ สี่ นายบรรจง ทุมมี ผู้อำนวยการโรงเรียน ดอกเตอร์สมชาย โพสี ศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ นางวจิตราดวงสนาม ครูชำนาญการพิเศษ ผู้ขอรับการประเมิน นางสาวศุภรัตน์ บุญจวง ชื่อเล่น เนย ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านสวนสวรรค์ บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อายุราชการ สอง ปี เกิดวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อายุ ยี่สิบห้า ปี ที่อยู่ หนึ่งร้อยสอง หมู่ แปด ตำบลบ้านเม็ง อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น คติประจำใจ ไม่มีความสำเร็จใดที่ได้มาโดยไร้ความพยายาม ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านหนองโนประชาสรรค์ สพป.ขอนแก่นเขต ห้า ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนหนองเรือวิทยา สพม.ขอนแก่น ระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิตสาขาวิชาการศึกษา เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง มหาวิทยาลัยพะเยา ประวัติการทำงาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บรรจุข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านสวนสวรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย หน้าที่ครูประจำชั้น ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หก งานวิชาการ งานพัสดุ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ครูเวร ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันพุธ องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน หนึ่งจุดหนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในกรอบของกฎระเบียบทั้งในโรงเรียนและวิชาชีพ เช่น การตรงต่อเวลา การแต่งกายเหมาะสม และปฏิบัติตามข้อบังคับของราชการอย่างเคร่งครัด เป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน หนึ่งจุดสอง คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าแสดงออกถึงความซื่อสัตย์สุจริต มีความเสียสละ เคารพผู้อื่น ไม่แสวงหาผลประโยชน์ในทางมิชอบ มีความเมตตาและยุติธรรมต่อนักเรียนและเพื่อนร่วมงาน หนึ่งจุดสาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าเป็นครูต้องยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ เคารพในศักดิ์ศรีของนักเรียน ไม่ใช้ความสัมพันธ์ในทางมิชอบ และไม่กระทำการใดๆ ที่ทำให้ภาพลักษณ์ของครูเสียหาย หนึ่งจุดสี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง พยายามนำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน และมีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน หนึ่งจุดห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้ามีความรักในอาชีพครู เสียสละ อดทน ใส่ใจพัฒนานักเรียนเต็มความสามารถ มุ่งมั่นในการถ่ายทอดความรู้ และสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้เรียน หนึ่งจุดหก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าสามารถจัดลำดับความสำคัญของงาน รู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง ทั้งในด้านการสอน การประสานงาน และการพัฒนาตนเอง มีวินัยในวิชาชีพ และบริหารเวลาได้ดี องค์ประกอบที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน สองจุดหนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าวางแผนการสอนอย่างเป็นระบบ ดำเนินการสอนตามแผน ใช้สื่อและเทคนิคที่หลากหลาย จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน และประเมินผลอย่างมีคุณภาพ สองจุดสอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าควบคุมและดูแลนักเรียนให้มีระเบียบ ส่งเสริมบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดี จัดห้องเรียนให้เหมาะสมกับการเรียน และป้องกันไม่ให้เกิดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในชั้นเรียน สองจุดสาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าแสวงหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ เข้าร่วมอบรม หรือเรียนรู้นวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อพัฒนาตนเอง ทั้งในด้านวิชาการและทักษะชีวิต สองจุดสี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าสามารถทำงานร่วมกับเพื่อนครู บุคลากร และผู้ปกครองได้อย่างราบรื่น รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และมีส่วนร่วมในการพัฒนางานโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง สองจุดห้า การมีส่วนร่วมในการบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนและชุมชนอย่างสม่ำเสมอ เสนอแนวคิดหรือแผนงานเพื่อพัฒนาองค์กร และปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างมีประสิทธิภาพ สองจุดหก การใช้เทคโนโลยี ข้าพเจ้าใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการจัดการเรียนรู้ การสื่อสาร และการบริหารจัดการข้อมูลต่างๆได้อย่างเหมาะสม ส่งเสริมการเรียนรู้แบบดิจิทัลให้นักเรียน ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ สี่ เป็นอย่างสูงค่ะ